สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูโต๊ะปลูกผักนะครับ อันนี้ผมก็ทำเองนะครับ คลิปก่อนนู้นให้ดูโรงเห็ดนะครับ วันนี้ให้ดูโต๊ะปลูกผักนะครับ เนื่องจากหน้าฝนเนาะก็ทำโต๊ะปลูกผัก นะครับ โดยใช้ลำไผ่ ครับที่ ไปซื้อมานะครับ เอามาทำให้เกิดประโยชน์นะครับ ส่วนข้างบนก็จะเป็นพลาสติกนะครับ เพื่อที่จะไว้กันฝนนะครับ ก็จะเป็นโครงไม้ไผ่เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ก็ทำทั้งหมดทั้งหมดมีหกเสานะครับ มีทั้งหมดหกเสา ความกว้างนะครับ ประมาณเมตรยี่สิบเมตรสามสิบนะครับ ความกว้างก็คือตามกระเบื้องนะครับ กระเบื้องมันน่าจะยาวอยู่เมตรยี่สิบนะครับ เมตรกว่าๆนะครับ ส่วนความยาวนะครับ ความยาวอยู่ที่ จะสี่เมตรนะครับ จากด้านนี้ไปถึงด้านนู้นสี่เมตรนะครับ ความสูงนะครับ ผมไม่ได้สูงมากเท่าไหร่ นะครับ ก็พอ ที่ต้องก้มนิดหนึ่งนะครับ ต้องก้มไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมใช้ตัว ไม้นะครับที่ทำ นี่ครับ ที่เป็นราวบันไดนะครับ ก็เลยเอามาทำนะครับ แบบนี้ครับเป็นขาโต๊ะนะครับ เป็นขาโต๊ะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ เนี่ยเป็นขาโต๊ะก็อยู่ที่ประมาณ อ่าหกอันเหมือนกัน นะครับ ขาโต๊ะมันจะสูงประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ผมก็จะตีลงไปในดินประมาณสิบถึงยี่สิบเซนนะครับ แล้วก็ใช้ด้วยโครงไม้ยูคาพาดลงไปนะครับสองเส้นนะครับ พาดลงยาวนะครับสองเส้น นะครับ จากนั้นก็ ใส่กระเบื้องนะครับ กระเบื้องก็คือแบบนี้นะครับ วางลงไปแบบนี้นะครับ วางลงไปบนกระเบื้อง วางลงไปบนไม้นะไม้ยูคานะครับ ก็จะเป็นโต๊ะแบบนี้นะครับ กระเบื้องนะครับใช้อยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปดแผ่นนะครับ ใช้กระเบื้องอยู่ที่แปดแผ่น นะครับ เนี่ยโครงสร้างก็จะเป็นไม้ไผ่แบบนี้เลยนะครับ ตัวโค้งด้านบนก็จะใช้ท่อ พี วี ซี ครับ ท่อ พี วี ซี พลาสติกนะครับทำการโค้งเข้าไป แล้วก็ตอกตะปูติดนั่นเองนะครับ ก็ทำในรูปแบบง่ายๆนะครับ ที่เรา วัสดุที่มีนะครับท่อ พี วี ซี ผมมีก็เอามาทำลองประดิษฐ์เล่นๆดูนะครับ ส่วนตรงนี้เราก็จะทำเป็นคอกนะครับ เพื่อที่จะ ผมจะเอาผ้าผ้าแยงนะครับ หรือสแลนก็ได้นะครับ ปูโต๊ะลงไปแล้วก็มัดติดกับข้างๆนะครับ แล้วก็ทำการเอาดินมาใส่นะครับ ส่วนดินนะครับผมกำลังหมักดินนะครับ โดยจะใช้ เปลือกกากมันนะครับ ผสมแกลบดำผสมดิน ผสมกับมะพร้าวสับนะครับ แล้วก็หมักด้วยจุลินทรีย์เจ้าปวกกับน้ำหมักป่า หมักประมาณ สิบห้า วันนะครับ ก็จะเอามาขึ้นโต๊ะนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของการหมักนะครับ ในส่วนนั้นเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้ก็พามา ดูพามารีวิวโต๊ะปลูกผัก ครับที่ทำเองนะครับ เหมาะสำหรับหน้าฝนนะครับ ที่ปลูกผักไม่ได้นะครับ ก็มาเอาวัสดุที่มีนะครับมาทำนะครับ มันก็จะสะดวกนะครับ ปลูกง่ายนะครับ จัดการง่ายนะครับ การฝนได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าผักจะไม่รอดนั่นเองนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ นะครับ ก็ใช้ไม้ไผ่นะครับที่ไปหาจากบ้าน นะครับ ไปตัดมาแบบนี้ครับ เป็นลำๆนะครับ ก็มา ตีนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเห็ดผมโรงเห็ดนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็ ทำตัวนี้แล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้โรงเห็ดเราก็ เห็ดจะออกอีกวันสองวันนะครับ ก็มีบางอันที่ โผล่มาแล้วนะครับ บางอันที่ออกมาแล้วนะครับ บางอันก็ยังไม่ออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมนะครับ ไว้ในรถนั่นเองนะครับ ก็ทำแบบวิถี บ้านบ้านนะครับ วิถี ของคนจนนะครับ เราไม่ต้องไปทำโต๊ะให้สูงมากมายนะครับปัญหาหน้าฝนคือการปลูกผัก มันดินมันชื้นนะครับ ปลูกผักแล้วผักไม่ค่อยเกิด เน่าเป็นเชื้อรานะครับ แต่ถ้าเรามีโต๊ะแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยแก้ไขวิธีหนึ่งได้ นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นคางเสารถของผมนะครับ ปลูกเสารถ เสารถก็ร้อยกว่าต้นนะครับ มันก็กำลังขึ้นคางนะครับ ข้างหน้าสวนนี้จะเป็นคางเสารถเหมือนกัน นะครับเพิ่งทำเสร็จได้สองวันนะครับ ก็ทำนี่ทำนู่นไปเรื่อยๆนะครับ ไว้เป็นแหล่งเรียนรู้งานนะเผื่อใครที่จะมาเรียนมาชม ก็สามารถที่จะแวะมาชมได้ ครับ น้องก็จะเป็นบ้านดินครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ ไว้ก่อนนะครับ ผมเอาอย่างอื่นก่อนนะครับ เดี๋ยวจะอัพให้ดูเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็เอามาให้ท่านผู้ชมชมบรรยากาศเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ